เหรียญรุ่นสร้างกุฏินี้ ถือเป็นเหรียญรุ่นแรก ที่ออกณที่พักสงฆ์บ้านเวินชัย และเหรียญรุ่นสร้างกุฏินี้ ได้จัดสร้างขึ้นมาสองขนาดคือ เหรียญขนาดใหญ่และขนาดเล็ก เรียกว่าเหรียญเม็ดแตง หลวงปู่ได้ทำพิธีอธิษฐานจิต ในวันพุธวันที่ สี่ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อทำการอธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้ว หลวงปู่ท่านได้พูดถึงเหรียญรุ่นนี้ว่า เหรียญรุ่นนี้ไม่ต้องทำอะไรมาก เพราะขลังตั้งแต่ยังไม่ได้เสก จำนวนการจัดสร้างเหรียญสร้างกุฏิเล็ก หรือเหรียญเม็ดแตง มีดังนี้ หนึ่ง ชุดกล่องทองคำหลังเรียบตัดปีกกว้าง จำนวนห้าชุด ซึ่งชุดในกล่อง จะมีเนื้อทองคำหลังเรียบตัดปีกกว้างหนึ่งเหรียญ เนื้อนวะสองเหรียญ เนื้อเงินห้าเหรียญ และแถมเนื้อฝาบาทไปอีกห้าเหรียญ ทุกเหรียญจะตอกเลขเก้าในหูเหรียญ ยกเว้นเนื้อทองคำที่ไม่ได้ตอก สอง ชุดกล่องทองคำจำนวนสามสิบชุด ซึ่งชุดในกล่องจะมีเนื้อทองคำหนึ่งเหรียญ เนื้อนวะสองเหรียญ เนื้อเงินห้าเหรียญ และแถมเนื้อฝาบาทไปอีกห้าเหรียญ ซึ่งชุดกล่องทองคำสามสิบชุดนี้ ทุกเหรียญจะตอกเลขเก้าในหูเหรียญทั้งหมด สาม เนื้อเงินตัดปีกกว้าง จำนวนสิบเหรียญ สี่ เนื้อเงินยี่สิบเหรียญ ห้า เนื้อฝาบาทตัดปีกกว้าง จำนวนสามสิบเหรียญ หก เนื้อฝาบาท จำนวนสามสิบสองเหรียญ เจ็ด เนื้ออัลปาก้า จำนวน หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ แปด เนื้อทองแดง จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า เหรียญ เก้า เนื้อทองแดงไม่ตัดปีก หลังเรียบจาน จำนวนสองเหรียญ
ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่